มหกรรมเอ็กซ์โปโลก 2010 ที่มุ่งเน้นสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนเมือง และการแก้ไขคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นด้วยความสนพระทัยยิ่ง วันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่จัดงานมหกรรมเอ็กซ์โปโลก ณ นครเซี่ยงไฮ้ฝั่งตะวันออก เพื่อทอดพระเนตรศาลาประเทศซาอุดิอาระเบีย นายโมฮัมหมัดอัลกัมบิ ผู้อำนวยการศาลาประเทศซาอุดิอาระเบีย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ศาลาซาอุดิอาระเบียจะแสดงในหัวข้อพลังของชีวิต ศาลาทำเป็นรูปทรงเรือแขวนขนาดใหญ่ รูปคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เป็นเรือพระจันทร์ที่บันทึกความฝันและมิตรภาพ ระหว่างซาอุดิอาระเบียกับจีนไว้ด้วยกัน ด้านบนดาดฟ้าของศาลาจะเป็นสวนปาล์ม มีเต็นท์แบบเบดูอินตั้งอยู่ เป็นสถานที่ชมทิวทัศน์บรรยากาศการจัดงานมหกรรมเอ็กซ์โปโลกครั้งนี้ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระดำเนินทอดพระเนตรทิวทัศน์โดยรอบ จุดเด่นของศาลาซาอุดิอาระเบีย คือการใช้สื่อผสมมัลติมีเดียจอใหญ่ เป็นแนวรอบ 360 องศา ส่วนแรกเป็นภาพนิ่ง ให้เห็นเมืองสำคัญทางศาสนา การค้าชีวิตผู้คนชาวซาอุดิอาระเบีย
ฮัลโหล ค่ะ
ส่วนที่ 2 เป็นภาพยนตร์เรื่องขุมสมบัติของซาอุดิอาระเบีย
ยังจ้ะ
ฉายบนจอภาพขนาดใหญ่ 360 องศา
อ๋อ
ซึ่งถือว่าเป็นจอ
อ๋อเออตอนแรกว่าอาจารย์ว่าจะไปเห็นเขาโทรมาบอกว่าเขาไปดูบ้าน
IMAX ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภาพยนตร์ที่ฉายเริ่มตั้งแต่การนั่งเรือผ่านน่านน้ำเข้าไปยังประเทศซาอุดิอาระเบีย
เออดูบ้าน ที่ใกล้ๆโรงเรียนอ่ะ
เห็นสภาพบ้านเมือง ทะเลทรายบ้านเรือน
ตกลงมันดีไหมไปดูหรือยัง
ผู้คน ศิลปะลวดลาย
ใช้ได้ไหมลูก
ต่อจากนั้นเรือกลายเป็นเรือเหาะ เห็นภาพจากมุมสูงและจากอวกาศ
โอเคใช่ไหมดีใช่ไหม
เห็นประเทศซาอุดิอาระเบียบนโลก เมื่อชมภาพยนตร์เรื่องนี้จะรู้สึกเหมือนอยู่ในภาพนั้นจริงๆ
เออ เขาทาสีให้ใหม่เลยใช่ไหม
จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่ง
เออ เออเออ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาสาธารณรัฐเกาหลี
อ๋อดีดีถ้างั้นก็ดี
นายปักยุนวู รองประธานอำนวยการศาลาสาธารณรัฐเกาหลี
เหรอ อืม
เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
อืม
ศาลาสาธารณรัฐเกาหลีจะแสดงในหัวข้อเมืองแห่งมิตรภาพ
อืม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  ก็ดีถ้างั้นก็ดี
ชีวิตที่เปลี่ยนสีสัน
อืม
ศาลาเกาหลีใต้สร้างเป็นตัวอักษรเกาหลีแบบ3มิติ แสดงถึงหลักการของการผสมผสาน
เอาเลยเอาเลย เอาเลยอย่างเงี้ยเอาเลยถ้าแบบเนี้ยนะ
ระหว่างสัญลักษณ์และความว่าง นอกจากนี้ด้านล่างของศาลาออกแบบให้ไม่มีประตู
ราคามันเท่าไหร่เห็นเขาบอก
เพื่อแสดงถึงความเปิดกว้างของวัฒนธรรมเกาหลี
800,000ก็เอาเลยแล้วจ่ายยังไงอ่ะ
รอบอาคารใช้ตัวอักษรและสี สื่อความหมายถึงธาตุทั้งหลายในธรรมชาติ
อืม
ภายในศาลาชั้นล่าง
เขาผ่อน
จะแสดงบรรยากาศของกรุงโซล
เขาผ่อนกับทางธนาคารเหรอหรือยังไงตัวเขาอ่ะ
เมืองหลวงของสาธารณรัฐเกาหลี ผ่านแบบจำลองโซล ชั้นที่ 2 ใช้เทคโนโลยีนำเสนอพัฒนาการของเกาหลีในด้านต่างๆ เช่นวัฒนธรรม
อ๋อ
ธรรมชาติ วิถีชีวิต ทั้งเครื่องแต่งกาย ภาษา เครื่องดนตรี รวมถึงอาหารเกาหลี
อืม
มีบริษัทชื่อดังของเกาหลี
เขาจะดำเนินการกับธนาคารให้หรือว่าเขา
มาร่วมแสดงนิทรรศการความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีล่าสุด
เป็นเจ้าของโดยนั่นก่อน
รวมถึงการกระตุ้นและรณรงค์ให้ประชาชน
เขาเป็นเจ้าของ เด็ดขาดสามารถโอนได้เลยใช่ไหม
เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ นอกจากนี้ยังฉายภาพยนตร์ที่มีนักแสดงวัยรุ่นชาวเกาหลีนำแสดง
อ๋อตัวบ้งตัวบ้านอะไรได้เลย
สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมเคป๊อปที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย
อ๋อ เขา ผ่อนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
และความต้องการของชาวเกาหลี
อ๋อ
ที่จะสร้างรอยยิ้มและความสุข
อ๋ออ๋อจะไปยื่นกู้ธนาคารเดี๋ยวนี้ธนาคารมันดอกร้อยละเท่าไหร่ร้อยละ 8
สนุกสนานให้กับผู้คนทั้งโลก ด้วยการรักษาสภาพแวดล้อม รวมทั้งดูแลผู้ด้อยโอกาส
ใช่ป่ะ
เป็นการสร้างโลกในอนาคตที่ดี
อืม สูงมากเลย
ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรศาลาประเทศญี่ปุ่น
ได้หรือเปล่า ใช่ไหม
ศาลานี้สร้างเป็นเกาะรางไหมสีม่วงในหัวข้อ หัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกันศิลปะที่กลมกลืน
อ๋ออ๋อ
ใช้สีม่วงอ่อนเป็นสีหลัก
เราไปถาม
แสดงถึงความสง่าผ่าเผย
ดูให้เขาให้ชัดเจนซะก่อนว่าถ้าเราซื้อเป็นเงินสดเนี่ยลดได้ไหม
รางไหมเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันยาวนาน ระหว่างญี่ปุ่นกับจีน
ใช่ไหม แล้วก็
ภายนอกศาลาบุด้วยแผ่นฟิล์มบางสีม่วงสองชั้น
มา ยืมอาจารย์ไปซื้อเงินสด ดอกมันจะได้ไม่ต้องไปเสียดอกไงลูก
น้ำหนักเบา ทำให้แสงสว่างส่องผ่านได้
ใช่ไหม
ภายในฟิล์มเป็นแบตเตอรี่ระบบโซลาร์เซลล์
เออเออ นั่นแหละใช่ไหมเพราะว่ามันถ้าอยู่ในวงเงินขนาดเนี้ยมันก็พอได้
ทำให้ศาลาญี่ปุ่นเป็นศาลาที่หายใจเองได้ และนำเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ถ้า ลิขสิทธิ์ใหม่เนี่ย4 ปีมันก็หมดแล้วล่ะลูก
ซึ่งทันสมัยที่สุดมาใช้
อืม
เป็นการสืบเนื่องความคิดการอยู่กับธรรมชาติ
ใช่
ซึ่งเป็นหัวข้อหลักของงาน
อืม
Expo 2005 ที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ
นั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็มาเอาที่อาจารย์ไปซื้อ
ภายในศาลาแบ่งการจัดแสดงออกเป็น 3 ส่วนหลัก คืออดีตปัจจุบันและอนาคต
บอกจะขอต่ออยากจะเทเงินสดเลยเดี๋ยวอาจารย์ไปจ่ายให้โอนเลย
ส่วนที่แสดงถึงอดีตเน้นการนำเสนอความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับจีน
โอนเลยเทเงินสดเลยขอลดได้ไหม
เริ่มจากสมัยราชวงศ์ถัง
เออนั่นแหละแล้วขอลดได้ไหมอย่างเงี้ยนะ
ที่วัฒนธรรมจีนเริ่มเข้าไปในญี่ปุ่นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
ใช่ใช่อาจารย์จะเทเงินสดให้เลยไม่ต้องไปยื่นกู้
นอกจากนี้ยังแสดงศิลปะการถักทอของคนญี่ปุ่นในอดีต
แล้วก็ แล้วก็ค่อย
ส่วนที่ 2 คือปัจจุบัน
นั่นแหละ
แสดงรูปแบบการดำเนินชีวิต
ค่อยใช้ดอกอาจารย์ถูก
และการมองธรรมชาติของคนญี่ปุ่น
ๆนั่นแหละ
เป็นการแสดงความเชื่อมโยงระหว่างองค์ความรู้กับจิตวิญญาณ
ค่อยทยอยใช้ดอกอาจารย์ถูกๆแล้วก็ตัดหนี้ถ้าลิขสิทธิ์ก็ค่อยตัดหนี้ไปเรื่อยๆ
การอธิบายปัญหาทั่วไปที่มนุษย์ต้องเผชิญ การใช้หุ่นยนต์
อ่า
เล่นดนตรี และดูแลผู้สูงอายุ
ใช่เขาโทรมาบอก
นอกจากนี้ยังแสดงวิธีการแก้ปัญหาสภาพแวดล้อมด้วย
อืม ถ้าเช่าแล้วอยู่ในวงเงินขนาดนี้อาจารย์ก็
ส่วนสุดท้ายคืออนาคต
โอเคอันนี้อย่างเงี้ยอาจารย์ช่วยได้
นำเสนอผ่านละครที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยในการแสดงเสนอเรื่องราวของนกช้อนหอยหงอนที่ใกล้สูญพันธุ์
ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ จะกู้เขาดอกร้อยละ8อะร้อยละ8
ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ใช่ไหม ดอกมันสูงร้อยละ 8 แล้ว
ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการสี่ฤดูของญี่ปุ่น
อ่านั่นแหละนั่นแหละนะเอาไว้เลี้ยงลูกดีกว่า
นิทรรศการเทคโนโลยีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีสำหรับบ้านในอนาคต
งั้นก็มากู้อาจารย์ดีกว่านั่นแหละนะถ้าวงเงินแค่เนี้ยมากู้อาจารย์เอาไปเทเงินสด
และการแสดงไวโอลินของหุ่นยนต์
นะเออ นั่นแหละ เออนั่นแหละ ตามรายละเอียดใช่ไหมกู้ก็ กู้อาจารย์นี่เงินยอดนี้อย่างมากก็ร้อยละ2 บาท 50 สตางค์ ใช่ไหมเงินที่เราได้ผลประโยชน์อยู่เนี่ย
นอกจากนี้ยังมีละครเพลงที่ผสมผสานศิลปะการละครโบราณของญี่ปุ่นและจีนเข้าด้วยกัน
ใช่ไหม ที่อาจารย์ได้ผลประโยชน์อยู่อะ ได้จากธนาคารก็2 บาท2 บาท
เป็นเรื่องราวความร่วมมือระหว่างจีนกับญี่ปุ่น
50 สตางค์เพราะฉะนั้นมันก็ถูกอยู่แล้ว
ในการอนุรักษ์นกช้อนหอยหงอน
เออนั่นแหละ
นกชนิดนี้เดิมอยู่ทางภาคเหนือของจีนและประเทศญี่ปุ่นแต่เกือบสูญพันธุ์ไปทั้งสองประเทศ
อาจารย์ก็ นั่นแหละแล้วเวลาเงิน ไอ้ค่าลิขสิทธิ์มันออกเรื่อยๆก็ตัดตัดไปเรื่อยๆตัดต้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะหมดเร็ว
นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่น พยายามเพาะพันธุ์จากนกที่เหลืออยู่ในญี่ปุ่นแต่นกแก่เกินไปเพาะพันธุ์ไม่สำเร็จ
4 ปีก็หมดหรอก อาจารย์คาดว่า 4 ปีก็หมด
นกชนิดนี้ในเวลานั้นในประเทศจีนเหลืออยู่เพียง 7 ตัว
ใช่ไหมจะได้ไม่ต้อง
นักวิทยาศาสตร์จีนกับญี่ปุ่น
นั่น อืม
จึงร่วมมือกันเพาะพันธุ์ได้สำเร็จ
ถ้าชอบอะนะ อืม
และส่งไปญี่ปุ่น
มันก็เป็นไปเป็นขั้นๆใช่ไหม
ปัจจุบันในญี่ปุ่นมีนกชนิดนี้100 กว่าตัว
เออ
นับเป็นความสัมพันธ์อันดีในทางสภาพแวดล้อม
เออนั่นแหละบอกอาจารย์บอกให้ไปกู้อาจารย์ถ้าเงินแค่เนี้ยนะ
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
เนี่ยไม่ต้องไปกู้ธนาคารหรอกไปเทเงินสดเขาแล้วก็
รายงานจากนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน
ขอ option ขอโน่นขอนี่เขา
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
เขาทาสีให้ใหม่เดินไฟให้ใหม่เหรอ
พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2552 เป็นวันที่
อืม วันนี้จริงอาจารย์นัดเขาว่าจะไปดู ไปดูเห็นฝนมันตก
3
เออ
วันนี้เวลา 13:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
อืมนั่นแหละเห็นรถมันติดมาก อืม เออนั่นแหละ
เสด็จแทนพระองค์ไปยังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน
ถ้าวงเงินแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาเห็นไหม
เพื่อพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2552 ซึ่งวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์
ถ้าเขา บ้านเป็นเจ้าของของเขาอยู่แล้วเขาก็เอาเงินสดไปจ่ายเลยอืม โอนกันเลยไปโอนที่เลย นะ แล้วก็มาทำ
วิทยาลัยการชลประทานคณะวิทยาการจัดการทั้งระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรี
กู้อาจารย์อืม นั่นแหละเออเออ
รับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสิ้น 2,498 คน
เออเออเออ ไม่ต้องไปเดือดร้อน เออ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นอกจากจะมุ่งเน้นจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรด้านการเกษตรแล้ว
พออาจารย์โทรมาบอกว่าถ้า วงเงินแค่ 800,000 เนี่ยบอกอาจารย์ให้กู้ให้ยืมอืม
ปัจจุบันยังเปิดสอนหลักสูตรที่ครอบคลุม
นะ ให้ยืมโดยคิดดอกถูกกว่าค่าธนาคารนี่แหละ
ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสังคมศาสตร์
บาทสองบาท
โดยเน้นการนำวิชาการในสาขาวิชาต่างๆ
เออ
มาบูรณาการเชื่อมโยง
เออ
และส่งเสริมให้นิสิตมีความคิดริเริ่ม
เห็นว่าเขาไม่ เขาก็คงไม่ลดหรอก
สร้างสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม
อะไรอย่างเงี้ยนะบอกว่าเราจะเทเงินสด
ด้วยการฝึกทดลองและปฏิบัติจริง อันจะนำไปสู่การประกวดการแข่งขันทั้งในและต่างประเทศ
เออเราก็บอกเราจะเทเงินสดไม่ต้องไปยื่นกู้หรอกจะได้เข้าไปอยู่เลย
ซึ่งผลงานล่าสุดที่สร้างชื่อเสียงให้กับทางมหาวิทยาลัย
ใช่ไหม
ก็คือรางวัลแชมป์โลกหุ่นยนต์เตะฟุตบอลขนาดเล็ก และการออกแบบซอฟต์แวร์ผลงานอาชี
ฝากมัดจำ 200,000 เข้าไปอยู่ได้เลย
ที่สามารถช่วยแก้ปัญหาการสื่อสารระหว่างผู้พิการทางการได้ยินกับคนปกติ
ก็นั่นแหละก็ เออ
ผ่านระบบที่แปลงเสียงพูด
อ๋อ
และจับความเคลื่อนไหวของใบหน้าผู้พูดให้เป็นตัวอักษร
อ๋อสบายอยู่แล้ว เอาไปมัดจำเขาซะ 200,000
และภาษามือที่สร้างด้วยภาพเคลื่อนไหวเหมือนได้เห็นได้ยินจริง
แล้วก็ทำเรื่องโอนใช่ไหม
รองเลขาธิการสำนักพระราชวัง
ฮะ
สนองพระราชดำริตรวจเยี่ยมการทำฝนหลวงพระราชทาน
ก็ 800,000 นั่นแหละนัดโอนเลย
และสถานการณ์น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และเขื่อนแควน้อยวังทองแดงเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง
เราบอกว่ามัดจำ 200,000 นั่นแหละแล้วก็เข้าไปอยู่แล้วก็นัดโอนทีหลังอีก 600,000ใช่ไหม
นายดิษฐรวัชโรไทย
นั่นแหละ
รองเลขาธิการสำนักพระราชวังพร้อมด้วยคณะ
เออ อ่า
เดินทางไปติดตามผลปฏิบัติการทำฝนหลวงพระราชทานเพื่อเพิ่มน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และพื้นที่การเกษตรพื้นที่ภาคกลาง
นะโอเค เหรอ เออ เออ
ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถเพิ่มปริมาณน้ำได้ตามแผนที่กำหนดไว้
อืม
ขณะที่ระดับน้ำในเขื่อนยังลดลงอย่างต่อเนื่อง
เออ
เพื่อระบายน้ำช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระชังในช่วงท้ายเขื่อนเฉลี่ยวันละ
เออเออ เออ
1 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะต้องปฏิบัติงานด้านฝนหลวงต่อไปอีกจนกว่าสถานการณ์น้ำ
เออ นั่นแหละแม่เขาจะได้ไม่ต้องไปขึ้น